อ้าว แนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์หกยี่สิบหก อันนี้งวดที่ผ่านมาของวันที่ยี่สิบสาม ตัววิ่งตัวลูดเข้าสองตัว เนี่ย ผลออกผล ของออกมันออกแปดสอง ห้าสี่ ตัววิ่งตัวลูดเข้าสองตัว จับ ตัวจับไม่ไม่ไม่ถูกเนาะเราก็มาตามกันต่อของวันที่ยี่สิบหก เดือนแปด จะมีตัวไหนเนาะใช้ วิจารณญาณในการรับชมเพราะตัวเลขมีเข้ามีหลุด อ้าว ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ของวันที่ยี่สิบหก เดือนแปด หกเจ็ด ตัววิ่งตัวรูด ศูนย์กับสาม อ่าศูนย์กับสามจับคู่ จับคู่ศูนย์นะ จับคู่ สี่ ห้า แปด ก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามสี่ สามห้า สามแปด สามตัวก็จะมี สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์แปด แล้วก็สี่สามแปด นะ อันนี้ก็ใครมีตัวไหนที่ว่า เด่นเด่นดังๆก็มาจับคู่ศูนย์กับสามได้นะอ่า อ่าที่เราจับให้นี้บางทีมันก็เข้าแล้วไม่ไม่เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเนี่ยคิดว่าน่าจะมาสักตัวหนึ่ง นะถ้าใคร มีตัวเด็ดๆก็เอาเอามาใช้ได้นะอืมก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะตัวเลขมีเข้ามีหลุด อ่า ก็ขอให้โชคดีกันทุกคน